สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้ขอมาพูดเรื่องหมวกกันนะครับ เป็นภาคสอง ภาคที่แล้ว ภาคที่แล้ว <laughs> คลิปที่แล้วแล้วกันเนาะ คลิปแรกนะครับ ผมก็ทำเกี่ยวกับให้ดูในส่วนจุดสำคัญเนาะ ก็มีหลายๆคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าเออมันเน้นเรื่องสติ๊กเกอร์ไปนะครับ แต่ว่า วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องสติ๊กเกอร์อีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับ สิ่งที่สติ๊กเกอร์ปลอมไม่ได้แน่นอนของ New Era นะครับ มีจุดที่สติ๊กเกอร์ปลอมไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือข้อมูลในเรื่องของหมวกแต่ละประเภทของ New Era นะครับ ถ้าใครจะซื้อนะครับ หมวกของ New Era แบ่งเป็น เก้า ประเภทนะครับ ณ ตอนนี้นะเป็น เก้า ประเภทนะครับ ก็สติ๊กเกอร์ที่แบ่งเป็น เก้า ประเภทนะครับ มีดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ห้าสิบเก้า ห้าสิบ นะครับ สอง Low Pro ห้าสิบเก้า ห้าสิบ สาม nine ห้าสิบ สี่ สามสิบเก้า สามสิบ ห้า nine twenty หก nine forty เจ็ด Casual Classic แปด Women nine twenty ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Women nine forty อันนี้คือ เก้า ประเภทนะครับของสติกเกอร์กันเนาะ โอเค ทำไมผมถึง ต้องมาให้ดูสติกเกอร์ คือ หนึ่งละคุณจะได้รู้จักว่าหมวกทรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า ประเภทอะไรของ New Era เนาะ แล้วคุณดูสติกเกอร์ อ่า แล้วต้องไปดูไหนต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดตรงนี้เลย วันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ แต่ อันนี้คือข้อมูลที่ผมหามาได้ทั้งหมดนะครับ ที่ ควรจะเป็นของหมวก New Era นะ ของแท้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรุ่นแรกกันก่อนนะครับ อ่า รุ่นแรกเนี่ยเขาชื่อว่า ห้าสิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบ คืออะไร ห้าสิบเก้า ห้าสิบ คือ ลักษณะปีกหมวก เป็นตรงนะครับ ปีกหมวกตรง เนาะ แล้ว จะต้องเป็นแบบฟิตเท่านั้นนะครับ ฟิตเท่านั้นนะ อ่า ใครที่ไปซื้อแล้วมีสติกเกอร์นะครับเขียนว่า ห้าสิบเก้า ห้าสิบ นี่นะ จะต้องเป็นมีเป็นหมวกอ๋อโทษจะต้องเป็นหมวกปีกตรงเท่านั้นแล้วเป็น fit size เท่านั้น นะครับจะต้องเป็นไปตามนี้นะ อ่า ส่วนสติกเกอร์อ่าเป็นลักษณะแบบนี้เนาะอันนี้ขอย้ำกันอีกทีนะครับสติกเกอร์จะต้องเป็นแบบนี้ แต่ละรุ่นนะครับเก้ารุ่นสติกเกอร์ดูไปแล้วเนาะมันไม่เหมือนกันนะครับ ใครที่จะไปซื้อหมวกทรงอะไรนะครับให้ศึกษาตรงนี้ไว้ดีๆว่าเฮ้ยมันเป็นไปตามนี้ไหม เนาะ โอเค ทำไมสติกเกอร์ผมถึงเน้นย้ำเหลือเกิน คือมันปลอมไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่ามันปลอมไม่ได้ ถ้าเขาปลอมแปลว่าเขาก็ต้องใช้เทคโนโลยีที่ดีพอสมควรนะครับที่จะปลอมสติกเกอร์ตัวนี้ ในความลับของสติกเกอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ผมจะใช้นะครับ ตัวนี้เป็น ยู วี นะครับ มีความยาวคลื่นอยู่ที่สามร้อยหกสิบห้านาโนเมตร ยู วี ตัวนี้เป็นแสงสีม่วงเนาะแต่ความยาวคลื่นสามร้อยหกสิบห้านาโนเมตรมันจะความเข้มแสงสีม่วงมันจะสูงนะครับ เวลาถ้าไปซื้อเนาะพยายามเอาเนี่ยสามร้อยหกสิบห้านี่แหละ คุณเห็นตรงนี้ไหม คุณมองโดยตาเปล่าเนี่ยคุณว่าเฮ้ยสติ๊กเกอร์มันปลอมได้เรามาดูกันครับ ยู วี นะครับสามร้อยหกสิบห้านาโนเมตรส่องเข้าไปสติ๊กเกอร์นะครับ เห็นไหมครับเห็นอะไรเกิดขึ้น มีโลโก้ New Era สีแดงๆส้มๆเนี้ยโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับคือความลับของสติ๊กเกอร์ New Era นะครับ ใครที่ซื้อซื้อหมวกแล้วมีสติ๊กเกอร์นะครับ เช็คจุดนี้ก่อนเลย อ่า ต่อมานะครับ หมวกทุกใบของ New Era นะครับ ตัวเส้นนี้นะครับจะต้องเย็บอยู่แปดแถวเท่านั้น อันนี้นะแปดแถวเท่านั้นนะ ถ้าใครมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะครับอาจจะเป็นของปลอมอันนี้คือตีไปเลยนะว่าอาจจะเป็นของปลอม โอเคไหมจะต้องมีแปดแถวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดแถวเนาะ อ่า ต่อมานะครับจุดต่อมาคือ หมวกทุกใบของ New Era นะครับ จะต้องมีโลโก้ด้านซ้ายมือ คือโลโก้ตัวนี้ ถ้าไม่มีนะครับ หรือเป็นโลโก้อื่นๆ ปลอมครับ ตีไปเลย ปลอมครับ โอเค นะ ต่อมานะครับ ตรงจุดนี้ ด้านในหมวกนะ อันนี้เราไม่ไม่พูดถึงรายละเอียดอื่นๆนะ อ่ะ ตรงนี้นะ จะต้องมี จะต้องมีนะครับ ยังไงภายในหมวกเนี้ยจะต้องมีนะ แล้วถ้าเป็นหมวกไอ้ห้าสิบเก้าห้าสิบเนี่ย ตรงกลางนะครับ จะต้องเป็นแบบนี้นะ เนาะ ส่วนด้านข้างก็จะต้องมี merchandise นะครับ แล้วก็มีอ่าไซส์อยู่ จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น เอ็น บี เอ ตรงนี้ก็ต้องเป็น เอ็น บี เอ เนาะ โอเคไหม ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากให้ให้รายละเอียดตรงนี้เนาะ ไอ้ตรงภายในตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงแถบเนี่ย แถบที่เขารัดตรงเนี้ยกากบาทเนี่ยนะครับ อ่า รุ่น ห้าสิบเก้าห้าสิบ จะต้องเขียนว่า ห้าสิบเก้าห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เขียนเป็นรุ่นอื่นนะ ถ้าใครจะซื้อหมวกทรงนี้นะครับ ห้าสิบเก้าห้าสิบ จะต้องเป็นหมวกปีกตรง เส้นแปดแถว ด้านซ้ายมีโลโก้ New Era ด้านในอ่าต้องเป็นแบบนี้เลย สามอันนะครับ แล้วก็เส้นด้านในนี้จะต้องเขียนว่า ห้าสิบเก้าห้าสิบ เท่านั้นนะครับอ่าจบนะ อันนี้คือ ห้าสิบเก้าห้าสิบ รุ่นต่อมานะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นเป็นรุ่นท็อปของอ่าของ New Era นะเขาเรียกว่า flagship เลยนะครับ flagship style นะของเขานะ รุ่นต่อมานะครับ คืออีกรุ่นหนึ่งคือ Low Pro ห้าสิบเก้าห้าสิบอ่าต่างกันยังไง Low Pro ห้าสิบเก้าห้าสิบนะครับ Low Pro ห้าสิบเก้าห้าสิบต่างกับรุ่น ห้าสิบเก้าห้าสิบ คือ ปีกหมวกครับ ปีกหมวกจะมีความโค้งนะ ไม่ตรงนะ ไม่ไม่แบนๆอย่างนี้นะอ่าจะโค้งนะครับ ส่วนอื่นเหมือนกันหมด โอเคไหม ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะครับ แต่หมวกใบนี้เนาะผมบอกก่อนว่าอันนี้เป็นงาน collab ถ้าเป็นงาน collab นะครับในส่วนของตัวลายตรงนี้ตัวตัวคาดตัวนี้ บาง บางงานนะครับอาจจะมีเขียนว่า ห้าสิบเก้า ห้าสิบ เนาะ แต่ถ้าเป็นงานของ New Era เลยนะครับเขาจะเขียนว่า ห้าสิบเก้า ห้าสิบ โอเคไหม อ่าจะเหมือนกับ ตัวตัวปกติตัวโปรของเขาเนี่ยตัวท็อปของเขาเนี่ยจะเหมือนกันเลยจะเหมือนกับตัวนี้เลยจะเขียนว่า ห้าสิบเก้า ห้าสิบ นะครับจะไม่ได้เขียนว่า Low Pro ห้าสิบเก้า ห้าสิบ ไม่ใช่นะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างคือสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ จะเขียนเห็นไหมเขียนว่า low profile อ่า low profile ข้างบนนี้ แล้วก็ ห้าสิบเก้า ห้าสิบ มันแตกต่างกันก็คือ ขอบจากดำเป็นทองเนาะมันจะสลับกันนะครับตัวนี้นะ ส่วนเส้นขอบนะครับยังเหมือนเดิมคือแปดเส้นอ่า แปดเส้นนะ อย่าลืมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเส้นนะครับ ส่วน ข้างซ้ายนะครับก็ต้องมีโลโก้ New Era เหมือนเดิม เนาะ ด้านใน อ่าด้านในดูด้านในเห็นไหม อ่า จะต้องมีนะครับอันนี้จะต้องมีนะอันนี้เขาเป็นงาน collab เนาะเขาจะเป็น New Era กับ Aimé Leon Dore อันนี้คือ collab กับ New เอ่อกับ Aimé Leon Dore นะครับ กับ New Era เนาะ ส่วนไซส์ก็จะมีบอกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มี merchandise นะครับอ่า ตรงนี้เนาะ ส่วนติ๊กเกอร์ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเพราะผมพูดพูดไปแล้วเนาะ อ่ะรุ่นนี้คือ Low Pro ห้าสิบเก้า ห้าสิบ ต่างกับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบ คือ ตรงปีกหมวกนะครับปีกหมวกจะโค้งนะจะโค้งนะ ต่างกันแค่นี้นะส่วนไซส์จะเหมือนกันนะครับเป็น fit size เหมือนกัน ก็จะมีไซส์ให้เลือกเหมือนกับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบ อ่า ส่วนต่อมา รุ่นนี้ นะครับ รุ่นนี้คือ ไนน์ ห้าสิบ ไนน์ ห้าสิบ จะคล้ายๆกับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบ ไนน์ ห้าสิบ ก็คือ เก้าห้าสิบ เนาะ อ่า แตกต่างกันกับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบ ยังไงก็คือ ด้านหน้าเหมือนกันนะครับเป็นปีกตรงเหมือนกัน แต่แตกต่างกันตรงที่ ตัวคาดครับ เขาจะเป็นแบบ adjust ได้ก็คือเขาเรียกว่า snap back เนาะ อ่าจะต้องเป็นแบบนี้นะครับรุ่น เก้าห้าสิบ นะ ส่วนสติกเกอร์นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเขียนว่า เก้าห้าสิบ เนาะ ไนน์ ห้าสิบ นะครับ อ่าลองส่อง ยู วี ดู จริงไหมนี่เห็นไหม อ่าเห็นไหมครับว่ามันยังมีสีแดงอยู่เนาะ นะ โอเค ก็จะเขียนว่า snapback นะครับ เนาะ ไนน์ห้าสิบ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะต้องมี New Era อยู่ ยังไงก็ต้องมีนะครับ ตัวนี้ป้ายเนี้ย ป้ายตัวเนี้ย มันอาจจะไม่เหมือนนะครับ แต่มันต้องมีนะ และอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมี merchandise นะครับ อยู่ตรงนี้ ด้านข้างนะครับ ซ้ายเนาะจะต้องมีโลโก้ New Era เหมือนที่ผมบอกนะครับ เนาะ ใครไม่มีนะครับ หรือว่าเป็นรูปอื่นนะปลอม โอเค แถวต้องมีแปดแถวนะครับ เหมือนเดิมเนาะ โอเค ต่อมานะครับ รุ่นต่อมาคือ สามสิบเก้า thirty สามสิบเก้า thirty นะครับ ผมไม่มีให้ดูนะ สามสิบเก้า thirty เนี่ย สามสิบเก้า thirty นะครับ เอางี้ มันจะคล้ายๆกับรุ่น ห้าสิบเก้า นะ มันคล้ายกันก็คือ มี ปีกหมวกอย่างนี้ ก็คือโค้งๆนะ ปีกหมวกโค้งๆนะครับ ส่วนสติกเกอร์ก็จะเป็น สามสิบเก้า สามสิบเก้า thirty นะ อ่า สามสิบเก้า thirty แล้ว ส่วนด้านในก็จะต้องเขียนว่า สามสิบเก้า thirty เหมือนกัน โอเคเนาะ อันนี้ผมไม่มีให้ดูนะ แต่ จะเป็นแบบ fit size แต่มีให้เลือกอยู่สามไซส์เขาเรียกฟิตไหม ไม่ฟิตเนาะ อ่ะ ไม่ fit size นะครับ มันคือมีให้เลือกสามไซส์ สามไซส์มีอะไรบ้าง ก็คือ เอส เอ็ม ฟังดีๆนะ มีแค่สามไซส์นะครับ หมวกของรุ่นนี้นะ สามสิบเก้า thirty มี เอส เอ็ม เอ็ม แอล แล้วก็ แอล เอ็กซ์ แอล อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ มันจะมีแค่สามไซส์นี้เท่านั้นนะครับ ทำไมถึงมีสามไซส์นี้ เพราะว่า หมวกนะครับ มันมีลักษณะที่ใส่ยางยืดอยู่ตรงขอบนะ ตรงขอบเนี้ย มันสามารถที่จะยืดได้นะครับ มันยืดได้นิดหน่อยนะ มันไม่ใช่ว่ายืดได้เยอะนะ ก็คือมันสามารถคนที่ใส่ไซส์ M ไซส์ เอส เอ็ม อะไรเงี้ย คนหัวเล็กเงี้ย มันก็จะ เออ มันก็จะแบบ รัดได้นะครับ มันจะไม่ ไม่ ก็คือเหมือน บางคนไม่ชอบที่มันเป็นแบบ adjust อะ แต่อยากได้เป็นทรงแบบเนี้ย เออ เป็นทรงเหมือนไอ้ห้าสิบเก้าเนี่ย แต่ทำไงล่ะ ไม่ไม่อยากได้แบบที่มัน fit size อย่างเงี้ย ก็คือเขาก็จะไปซื้อไอ้รุ่นรุ่นนี้นะครับ เขาเรียกว่ารุ่น สามสิบเก้า thirty นะ สามสิบเก้า thirty ก็คือมีสามไซส์เป็นยางยืดนะครับ อยู่ด้านในเนาะ ส่วนตะเข็บด้านในนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ มันเหมือนกันนะครับ เหมือนคล้ายๆกับรุ่น ห้าสิบเก้า thirty นี่เลย เฮ้ย ห้าสิบเก้า fifty นะครับ ผมพูดไปก็ยังงงไป <laughs> มันมีหลายรุ่นเกิน โอเค รุ่นต่อมานะครับ รุ่นต่อมานะ รุ่นต่อมาคือ nine twenty โห โคตรเหนื่อยเลยอะ <laughs> บอก ก็เข้าใจเนาะผมผมเข้าใจว่า เออ มันค่อนข้างจะแยกเยอะนะ แต่ใครจะซื้อรุ่นไหนนะครับ ลองมาดูคลิปนี้กันก่อน แล้วก็ไปทบทวนตัวเองนะว่าตัวเองจะซื้อรุ่นไหน ลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วลองไปดูว่ามันตรงไหม คือจะให้มาจำทุกรุ่นเนี่ย มันยากนะครับ บอกตรง ผมยังงงเลย โอเค รุ่นต่อมาครับ คือ nine twenty อ่า nine twenty นะครับ สติ๊กเกอร์เขาจะเขียน nine twenty กัน เนาะ nine twenty นะครับ อ่า เห็นไหม มันก็จะมีสีแดงๆอยู่เหมือนเดิม เส้นก็แปดเส้นเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะเป็น adjustable เนาะ ก็คือเป็นรุ่นที่มันปรับได้นั่นเองนะครับ ทรงเขาจะเป็นหมวกปีกนี้ ปีกโค้งนะ ก็เป็นหมวกปีกโค้งนะครับ ปีกโค้งก็คือปีกเหมือนหมวกเบสบอล ผ้าก็จะเป็นแบบนุ่มๆอย่างนี้นะ ด้านซ้ายนะครับ มีโลโก้ New Era อ่า ส่วนด้านหลังนะครับ จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคไหม เป็นตัวนี้นะ ตัวปรับแบบนี้นะ อ่า ตัวปรับแบบนี้ แล้วด้านในนะครับ ไอ้แถบเนี้ย ก็จะเขียนว่า nine twenty เนาะ ก็คือตามชื่อรุ่นนะครับ nine twenty นะครับ ปีกหมวกโค้ง เนาะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ adjust ได้นะครับ นี่คือ nine twenty อ่า นะครับ เนาะ ก่อนที่คุณจะซื้อคุณก็ดู เออ คุณอยากได้หมวกทรงนี้นะครับ เออ มันคือชื่อรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลองดูตามนี้นะครับ อ๋อ ส่วนป้ายด้านในนะครับ ป้ายด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็ยังเป็น New Era อยู่นะ อย่าลืมนะ ต้องมีนะครับ อันนี้ต้องมี เนาะ ส่วนประเทศเนี่ยผม ไม่สามารถสรุปให้ได้จริงๆนะครับ ว่ามันมีกี่ประเทศ เพราะว่ามันมีค่อนข้างจะเยอะนะครับนะตอนนี้นะมีประมาณ ห้า หก หกประเทศนะครับ ที่ทำการผลิตให้กับ New Era นะ อันนี้ข้อมูลผมไม่รู้จริงนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับก็จะเป็นเอ่อ merchandise เนาะ อันนี้เขาเป็นสปองบ๊อบนะครับ นะ ส่วนรุ่นต่อมานะครับ อันนี้ชื่อว่า ไนน์ฟอร์ตี้ นะครับ ไนน์ฟอร์ตี้ ตัวนี้ผมไม่มีสติกเกอร์ให้ดูเนาะเพราะว่าอันนี้ผมได้มาจาก Liberty นะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่าอะไรอะเทพีสันนิภาพนะครับ พอดีผมไปแล้วก็ซื้อใบนี้มาเนาะ เขาไม่มีสติกเกอร์ติดมาให้นะครับ โอเค แต่ว่าจุดรายละเอียดนะครับ ก็ จะเหมือนกันนะครับ ก็คือ ด้านซ้ายเนาะจะมีโลโก้ New Era อยู่นะครับ ตัว ไนน์ฟอร์ตี้ เนี่ยแตกต่างกับ ไนน์ทเวนตี้ ยังไงนะ นี่นะ เราดูอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเอ้ยหมวกทรงเบสบอลเหมือนกันนะครับ แต่เมื่อกี้เราดูด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือ ไนน์ทเวนตี้ เนาะ แต่ ไนน์ฟอร์ตี้ นะครับ แตกต่างกันคือ ทุกอย่างรูปทรงอะไรเหมือนกันหมด แตกต่างกันตรงนี้ครับ ตรงนี้ ด้านหลังเมื่อกี้จะเป็นแบบเอ่อแบบเลื่อนเนาะเป็นเป็น แบบยังไงเขาเรียกอะไรอะ adjust แบบนี้ คือเป็นเหล็กแบบนี้ แต่ตัวนี้นะครับ จะเป็นเหมือนตีตุ๊กแกเนาะ นะ ด้านในนะครับ ก็จะต้องเขียนว่า อะไร ไนน์ฟอร์ตี้ ใช่ไหมครับ ก็คือถ้ารุ่นไหนนะครับ เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เขาก็จะมีเขียนข้างในเนี้ย เขียนด้านในเนี้ย ตัวตะเข็บตัวเนี้ย มันจะเหมือนกันนะครับ อ่ะ แล้วมีต้องมี ตัวนี้อยู่ทุกอันนะครับ ทุกใบเลยจะต้องมีนะครับ ตรงนี้ จะต้องมีนะครับ โอเคไหม อันนี้คือการแยกประเภทนะครับ เนาะ คือหมวกของผมนะครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน ไอ้รุ่นที่เหลือเนี่ย ผมไม่มีให้ดูนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วย แต่คิดว่า หลายๆท่าน น่าจะมุ่งไปที่หมวกของ ห้าสิบเก้า เนาะก็คือห้าสิบเก้านะครับ ตัวรุ่นนี้เนาะเป็นรุ่นเรือธงของเขา น่าจะเป็นรุ่นนี้กันมากกว่า เพราะผมส่วนใหญ่ผมก็ซื้อรุ่นนี้ <laughs> ผมก็มีรุ่นนี้เออ นะ เนี่ย เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เนาะ อ่าส่วนด้านในนะครับนี่ เห็นไหม เขาก็จะมีนะครับอันนี้ของ เอ็น บี เอ เนาะ เห็นไหมตรงกลางก็จะ New Era นะครับ คือถ้าถ้า เป็นหมวก ห้าสิบเก้า ห้าสิบเนี่ย มันจะวางตำแหน่งอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยจริงๆ ไซส์เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายถ้าเราเอาเอา อย่างนี้นะตูดหมวกอย่างนี้นะด้านหลังหมวกเนี่ย แล้วเราบิดขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ Merchandise เนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งขวา ส่วนไอ ขนาดนะครับไซส์เนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายแล้วตรงกลางจะเป็น New Era นะครับ อันนี้นะ เป็นทุกใบนะครับเป็นอย่างนี้ทุกใบจริงๆอ่ะให้ดูให้ดูใบอื่น ดูใบไหนดี อ่ะ อันนี้ Star Wars นะ นี่ผมก็ซื้อมาไม่นานนี้นี่ Star Wars ตัวนี้ก็เป็นห้าสิบเก้า ห้าสิบนะ อ่ะ อันนี้นะ เห็นไหม ก็คือยังไงก็ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วน ไอ้รุ่นเอ่อ รุ่นไหนล่ะ รุ่น ไนน์ ห้าสิบเนาะ อย่างนี้นะ บิด อ่า New Era อยู่ฝั่งขวานะครับ ส่วน ไอ้ Merchandise เนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ มาดูอีกดูอีกสักใบหนึ่ง อันนี้ ก็เป็นเหมือนเหมือนเมื่อกี้เนาะก็คือใน ห้าสิบนะครับ ก็เป็นตัวนี้เหมือนกันตัว snapback เหมือนกัน บิดขึ้นมา อ่า New Era อยู่ฝั่งขวานะครับ ส่วนตัวนี้ โลโก้ของ เอ็น บี เอ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเหมือนกันเนาะ ยังกี้เมื่อกี้อ่าเหมือนกันนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เนาะ ครับก็ ผมพยายามจะสรุป ลักษณะของหมวกนะครับให้ ทุกคนได้ดูเนาะว่า หมวก New Era นะครับถูกแบ่งออกเป็นประเภทยังไงบ้างลักษณะเป็นยังไงบ้างสติ๊กเกอร์เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เนาะถ้าใครจะไปซื้อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่า อ่ะ ทวนอีกครั้งคือห้าสิบเก้า ห้าสิบนะครับเป็นหมวกทรงตรงเนาะปีกตรงนะครับ ด้านหลังฟิต เนาะ ด้านหลังฟิตนะอ่ะ โลโปห้าสิบเก้า ห้าสิบคือเหมือนรุ่นนี้ แต่ปีกหมวกโค้ง นะโอเคไหม ต่อมา nine fifty nine fifty คือ เหมือนห้าสิบเก้า fifty นะ เหมือนรุ่นเรือธงนะ แต่ด้านหลังเป็น ไออะไรนะ เป็น snapback เออ เป็น snapback นะห้าสิบเก้า fifty นะ ส่วนต่อมา ไอ สามสิบเก้า thirty อันนี้ที่ผมไม่มีให้ดูนะ ก็คือ เป็นเหมือนรุ่นโลโป นะ เหมือนโลโป ทุกอย่างเหมือนกัน แต่เป็นยางยืด แล้วด้านใน ตรงไซส์ตรงนี้ จะมีบอกเป็น S M M L แล้วก็ L X L โอเค โอเคนะ อันนี้คือรุ่น สามสิบเก้า thirty ส่วนต่อมา nine twenty nine nine twenty คือ หมวกทรงเบสบอล นะ ด้านหลังเป็นเหล็กแบบนี้ nine twenty นะ ด้านหลังเป็นเป็นเป็นเหล็กแบบนี้อ่าปีกโค้งเป็นหมวกเบสบอลอ่า nine twenty ต่อมาเป็น nine forty nine forty ต้องเป็นทรงเบสบอลเหมือนกัน แต่ ด้านหลังเป็น ตีนตีนตุ๊กแก โอเคไหม อันนี้คือ ที่ผมมีอยู่นะ ส่วน ส่วน Casual Classic แล้วก็ Women nine twenty นะครับ แล้วก็ Women nine forty ผมไม่มีให้ดูจริงยังไงขอโทษนะครับ เนาะ ก็ ถ้าใครอยากทราบข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมหรือมีอะไรแนะนำมานะครับ ยังไงแนะนำมาได้นะครับ อันนี้ เป็นข้อมูลที่ผมพยายาม จะ สรุปมาให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับว่า ก่อนที่คุณจะไปซื้อหมวก คุณต้องรู้อะไรบ้าง คุณจะสังเกตยังไงว่ามันคือหมวกแท้ นะครับ ยังไงชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามสรุป หมวกนะครับ ที่ ที่ผมซื้อมาใหม่เนาะในก่อน ก่อนคลิปที่แล้วเอ้ย หมายถึงหลังคลิปที่แล้วนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่า เอ้ย มันมี หมวกอะไรที่ Exclusive นะครับ ก็เดี๋ยวผมคิดไว้นะครับว่าจะ ทำคลิปที่ เป็นหมวก Exclusive ที่ออกในอเมริกานะครับ อาจจะอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เนี่ยจะรวบรวมมาให้ดูรูปแบบของหมวกนะครับว่า เออเขามีอะไรออกใหม่ นะครับ จะเป็น Exclusive หรือว่าเป็นหมวก draft อะไรเงี้ยครับ หรือเป็นหมวกที่เป็น special ในช่วงอย่าง Independence Day ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีหมวกมานะครับ แต่เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าจะเริ่มตั้งแต่วันไหนเนาะผมก็จะรวบรวม สำหรับคนรักหมวกเนี่ยให้ได้ดูกันนะครับว่าของอเมริกาเนี่ยเขาออกอะไรมา Exclusive ใน New Era นะครับ คือผมก็จะซื้อเฉพาะของ New Era นะ ที่เป็น Exclusive เท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็น หมวกทั่วไปผมไม่ได้ซื้อเนาะอย่างไปซื้อของ Rich อะไรเงี้ยกับ เว็บอื่นเนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมก็จะมุ่งเน้นไปที่ New Era แล้วต้องเป็น Exclusive เท่านั้นผมถึงจะซื้อเนาะ ก็ เดี๋ยวจะสรุปเอามาให้ดูกันนะครับว่า แต่ละอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดมันออกไม่มากนะครับ ผมก็จะเป็นสองอาทิตย์นะ ก็ จะเอารูป มาให้รันให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า เฮ้ยตอนนี้เขาออกแบบนี้แล้ว แต่ละทีมเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนบ้าง บางทีมันอาจจะยาวนะครับ แต่ยังไงก็ จะทำให้ดูแล้วกัน เนาะเพราะว่า หนึ่ง หนึ่งทีมเนี่ยมันค่อนข้างไม่ใช่หนึ่งทีม หนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่ง pattern เนาะหนึ่ง pattern นี้เขาออกมาเนี่ยมันก็มีหลายทีมนะครับ ซึ่งแต่ละทีมเขาก็ดีไซน์มาไม่เหมือนกันนะครับ โอเคส่วน ใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำมาครับ <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ